ไฟป่านับว่าเป็นปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะที่ส่วนใหญ่กว่า90%เกิดจากฝีมือมนุษย์ โดยตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2565 จังหวัดสกลนครนะคะได้เกิดเหตุไฟไหม้ป่ากว่า 600 ครั้ง มีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายกว่า 4,000 ไร่ เลยมีการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับไฟป่าค่ะ
ได้กำหนดให้การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหามลพิษ ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่น PM 2.5 เป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งตั้งแต่ปี 2562 จนถึง 2565 จังหวัดสกลนครเกิดไฟป่าแล้ว 666 ครั้ง โดยมีพื้นที่ได้รับความเสียหายมากกว่า 4,300 ไร่ โดยเฉพาะปี 2565 เกิดไฟป่ามากกว่า 80 ครั้ง อีกทั้งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งที่อาจเสี่ยงกับการเกิดไฟไหม้ได้ง่าย ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะผู้อำนวยการจังหวัด จึงได้เตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่น PM 2.5 โดยการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มอบแนวทางวางแผนให้พร้อมทุกด้าน ทั้งอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่ เพื่อร่วมกันป้องกันแก้ปัญหาไฟป่า ขณะเดียวกันก็ได้ให้หน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่รณรงค์สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรงดการเผาในพื้นที่การเกษตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังคนอุปกรณ์และรถดับเพลิง เพื่อเสริมกำลังพล กรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไประงับเหตุไฟป่าได้ทัน
นะคะสภาพอากาศเนี่ยก็เป็นใจนะคะถ้าหากว่าเผาตอซังมีโอกาสที่จะลุกลามไปไหม้ที่ดินข้างเคียงได้นะคะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านตอนนี้เราสร้างการรับรู้ขอความร่วมมือเกษตรกรงดเผาตอซังทุกกรณีเศษวัชพืชต่างๆด้วยนะคะในขณะเดียวกันนะคะทีม ชุดดับไฟป่าของจังหวัดสกลนครประกอบกำลังกันเราเริ่มนะคะเข้าสู่แผนปฏิบัติการเฝ้าระวัง ดับไฟป่าของจังหวัดสกลนครจนวันนี้เราขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะคะได้เตรียมชุดเฝ้าระวังเช่นเดียวกันพร้อมที่จะประสานกำลังในกรณีที่ไม่สามารถที่จะ ระงับเหตุได้ในเบื้องต้นนะคะ
ไฟป่าเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ ทั้งการเผาเพื่อหาของป่า เผาเพื่อทำไร่เลื่อนลอย เผากำจัดวัชพืช เตรียมพื้นที่ทำการเกษตรโดยไม่ได้ควบคุม และน้อยมากที่เกิดจากธรรมชาติ เช่นการเสียดสีของต้นไม้แห้งหรือฟ้าผ่า สถานีควบคุมไฟป่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุ ลาดตระเวนตรวจหาไฟป่า สร้างการรับรู้ให้ประชาชนงดเผาป่าและป้องกันด้วยการจัดทำแนวกันไฟ
เรามองว่า 99.9% เกิดจากฝีมือของมนุษย์นะฮะไม่ว่าฝีมือมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจ ประมาทเลินเล่อหรือความคึกคะนองนะครับอย่าง บางพื้นที่ก็จะเกิดจากการจุดเพื่อหาของป่านะครับเช่นผักหวานหาเห็ดเผาะเห็ดต่างๆพวกนี้ของป่าต่างๆนะครับเราต้องพยายามเข้าไปร่วมกับ ฝ่ายปกครอง ฝ่ายท้องถิ่นหรือชุมชนนะฮะในการจัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจิตอาสาหรือกิจกรรมต่างๆที่ของทางชุมชนจัดขึ้นเพื่อแทรกความรู้หรือแทรกขอความร่วมมือในการร่วมกันป้องกันไฟป่ากับของทางราชการครับผม
สำหรับประชาชนสามารถร่วมเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่า ไม่เผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ลดการทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติ รักษาชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในป่า โดยหากพบเห็นการเกิดไฟไหม้ป่า สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 1362 ตลอด 24 ชั่วโมง
ในปีที่ผ่านมามีไฟป่าเกิดขึ้นถึง 88 ครั้ง แต่พื้นที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะประมาณ 400 กว่าไร่นะคะ ก็เป็นความสูญเสียค่ะ เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยนะคะ ในปีนี้เราก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ว่างดเผาตอซังทุกกรณีนะคะ แล้วก็หากพบเหตุไฟป่าณจุดใดก็ตามนะคะ 1362 นะคะ เราพร้อมที่จะเผชิญเหตุช่วยระงับเหตุให้ทันท่วงทีค่ะ
อภิชาติชาชัยถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน